อ่ะ ก็สวัสดียามเช้า เป็น อีกหนึ่งทริป อีกหนึ่งทริปนะ ของช่องพี่กิ๊กพาเที่ยว วันนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรี ยี่สิบเก้าแคมป์ ที่นี่ บรรยากาศดี เจ้าของใจดี ราคาไม่แพง เอาง่ายๆว่า ดีเลย ดีตรงไหน เป็นสนามหญ้าที่ร่มเยอะนะ แต่ก็ลานไม่ได้ใหญ่มาก ก็คือเจ้าของเขา ให้เอารถขึ้นมาบนหญ้าได้เลยนะ จะจอดตรงไหนก็ได้นะ นะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะพาไปเดินดู ส่วน ค่าใช้จ่ายคนละร้อย แล้วก็ ค่าแอร์ตัวละร้อย ไม่เกินเก้าพัน บี ที ยู นะ ไฟดีมาก เมื่อคืนนอนไฟไม่มีตกเลย ห้องน้ำดีน้ำแรง ใช้ได้ แล้วก็ที่สำคัญติดแม่น้ำ แควใหญ่ ก็เป็นอีกหนึ่งทริป อีกหนึ่งคลิปที่ช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวเอามานำเสนอ นะ อ่าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวนะครับ เป็นช่องใหม่ นะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับคนที่จะมาพักผ่อนมากางเต็นท์ ที่นี่มี เป็นรีสอร์ทด้วยนะ ห้องละห้าร้อยและเจ็ดร้อยนะ ห้องแอร์ ห้องน้ำในตัวน้ำอุ่นพร้อมนะ และที่นี่มีอาหารขายด้วย มีตรงไอติมพาดงมาเด็กพาลูกมาเที่ยวได้ อ่า ถามว่าบรรยากาศดีมากครับ ป่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้จะพาไปเดินดู ว่าเป็นยังไงแบบไหน มาเดินมา มาเดินมา เดินมาลูก เดินมา ตรงนู้นก็ เป็นห้องพัก เป็นห้องพักนะ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น มาเดินมา นี่ยี่สิบเก้าแคมป์ นี่คือพวกเราที่เราอยู่กันเอาเดินเดี๋ยวนี้ นี่สนามหญ้าเขียวๆเลย หญ้าเขียวๆ แล้วมีเพื่อนมีเพื่อนพี่น้อง มากางเต็นท์กันอยู่นะ เพราะว่า โดยที่หนึ่งราคาไม่แพงด้วย แล้วก็ บรรยากาศสวย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันนี้วันนี้วันนี้วันอะไรวะวันจันทร์นะเออวันนี้วันจันทร์เห็นวันจันทร์ก็ยังมีคนกางอยู่นะ ประมาณ สี่ห้าเต็นท์ ไม่ว่าจะเป็น กางเต็นท์พื้นดิน หรือเป็นรถบ้านหรือเป็น มอเตอร์ นะ ก็ มากางได้นะเดินดู อันนี้ของพี่กิ๊กนี่กาง เห็นไหม ดูรอบข้าง โอ้โห นี่ก็ทีมงานทีมงานนะ ไอ้ ตรงนี้ดีกว่า
ใช่จริงบอก
ก็กำลังจะเก็บ กำลังจะเก็บแล้วก็เดินทางต่อไปที่ ไปที่ไหนวะผาอะไรวะ
ไล่ภูผาพี่
ไล่ภูผานะเป็นอยู่บนเขื่อนศรีนครินทร์ เป็นอีกหนึ่งเดี๋ยวพี่กี้จะถ่ายให้ดู อันนี้ก็เสียโอเสียนัท นัทเป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีพี่
บรรยากาศดีป่ะ
ใช่ติดน้
หนาวครับ
ติดน้ำอ่าโอเป็นไง
หนาวเลย หนาวครับ
หนาวเหรอ <laughs> นะบรรยากาศดีนะ อ่าบรรยากาศดีแล้วน้องฟ้าเพิ่งตื่นนะยังงัวขี้ตากันอยู่เลย
ค่ะ ซิ่งมาเนี่ย
<laughs> เป็นไงสนุกป่ะ
ำสนุกพี่
สนุกนะ
บรรยากาศ
บรรยากาศดี
มานี่มานี่
ก็คือตอนนี้มัน
ยา
มันติดไปแล้วอ่ะ
แล้ว
คือมันมันมันติดไปแล้วอะถ้ามันเราไม่ได้มากางเต็นท์แม่รู้สึกว่าแม่งหงุดหงิด ต้องมากางเต็นท์เดือนหนึ่งต้องครั้งหรือสองครั้งนะ นี่ก็มาดู
ดูนี่โนทำอะไรสิ
อันนี้ก็
ดูโน
ของเสี่ยโออ่านี่มาดูนี่บรรยากาศ บรรยากาศ ก็ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำแควใหญ่นะของกาญจนบุรีน้ำมันลง นะเมื่อคืนเนี่ยน้ำขึ้นมาข้างบนนี้เลย เนี่ยน้ำขึ้นมาเลย แต่ตอนนี้มันลงนะ แต่น้ำมันเชี่ยวเล่นก็ต้องสวม ห่วงยางนะชูชีพที่นี่เขาก็มีให้นะ ก็ลองใครจะมาที่นี่ก็ลองมา มาติดต่อกับทางเจ้าของดู นะ
หัวเปียกกับเช้าเลยนะ
ผมเข้ามาแล้วรู้สึกว่า
ของแท้บอ
รักรักในสิ่งนี้เลย แรกๆก็ไม่คิดว่าจะรักอะไรขนาดนี้นะพอเข้ามา เกี่ยวการกางเต็นท์เนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบ เรารักนะ ก็เลย ต้องมากาง ยังไงฝากเพื่อนพี่น้องนะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปครับของช่องกิ๊กพาเที่ยวนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้า เจอกันกาญจนบุรีสวยเหมือนกันแล้วเดี๋ยว พี่กิ๊กจะถ่ายมาให้ดูนะครับสำหรับวันนี้พี่กิ๊กขอตัวย้ายหมายก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไป
เออหุ่น หุ่นเหมือนกันแต่ว่าหน้าตาแอน หุ่นเหมือนกันกับลูกพี่แต่หน้าตาแอน